สวดมนต์บทไหนดีคลิปนี้เราทุกคนจะได้รู้นะครับและที่สำคัญในคลิปคลิปนี้เนี่ยอาจารย์จะบอกเราทุกคนให้สวดมนต์ตามดวงของเราไม่ว่าจะเป็นคนที่ดวงตกมีอุปสรรคในชีวิตเยอะปัญหามรสุมในชีวิตเยอะก็จะรู้ว่าควรจะสวดมนต์บทไหนและสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากมีชีวิตที่ราบรื่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีความรุ่งเรืองในชีวิตควรจะสวดบทไหนแต่ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์เป็นอย่างไรประโยชน์ของการสวดมนต์เนี่ยอาจารย์จะแบ่งเป็นสองอย่างหลักๆนะครับอย่างแรกคือสิ่งที่เราสัมผัสได้และเกิดประโยชน์ทันทีทันทีที่เราสวดมนต์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีสมาธิและมีสตินั่นเองนะครับสมาธิตัวนี้สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราทำให้เราทุกคนเป็นบุคคลที่รู้แจ้งแทงตลอดจิตใจสงบขึ้นและก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นทันทีแต่ตามหลักความเชื่อแล้วเนี่ยนะครับอานิสงส์ผลบุญจากการสวดมนต์จะทำให้เป็นบุคคลที่มีเสียงที่ไพเราะและที่สำคัญคือมีริมฝีปากมีใบหน้าและก็มือที่สวยงามด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราได้ทำบุญด้วยเสียงของเรานั่นเองนะครับอย่างเสียงของอาจารย์ที่เราทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงที่อาจารย์สวดมนต์เป็นประจำหลายปีต่อเนื่องกันมาซึ่งก่อนหน้านี้เสียงของอาจารย์เนี่ยจะเป็นอีกโทนหนึ่งแต่ทุกวันนี้เสียงอาจารย์รู้สึกว่ากลับไปฟังเสียงของตัวเองแล้วเสียงเราเนี่ยเป็นอีกโทนหนึ่งซึ่งทั้งหมดนี้มาจากผลพวงของการสวดมนต์ครับและต่อไปนี้อาจารย์จะบอกเราทุกคนนะครับว่าเราจะต้องสวดบทไหนบ้างโดยอาจารย์แบ่งดวงเป็นแบบนี้นะครับดวงประเภทที่หนึ่งที่อาจารย์จะแบ่งนั่นก็คือดวงสำหรับคนที่ดวงตกมีอุปสรรคเยอะชีวิตมืดมนมีปัญหาไม่รู้ว่าชีวิตจะไปอย่างไรและบทแรกสำหรับคนที่ดวงตกมีอุปสรรคเยอะบทแรกที่อาจารย์อยากจะแนะนำนั่นคือบทพระพุทธมงคลชัยคาถานั่นเองนะครับหรือว่าเราจะคุ้นชินกับคำว่าบทพาหุงมหากานั่นเองซึ่งบทพาหุงเนี่ยนะครับอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบทนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาโดยได้รับการรจนาจากพระพนรัตน์จากวัดป่าแก้วนั่นเองซึ่งวัดป่าแก้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลที่จังหวัดนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านได้รจนาถวายให้กับพระนเรศวรซึ่งพระนเรศวรเนี่ยก็ได้ใช้บทคาถานี้ในการท่องตอนที่อยู่ในวังเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าบทพาหุงนี้เป็นบทพูดถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าทั้งหมดแปดครั้งนั่นเองไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาหรือต้องรบกับใครก็ตามเนี่ยทั้งหมดชัยชนะมาทั้งหมดแปดครั้งนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ได้สวดมนต์บทนี้จะทำให้ชีวิตอยู่เหนือศัตรูหมู่มารเหนืออุปสรรคทั้งหลายแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายไม่มีศัตรูมาก้ำกลายและที่สำคัญเนี่ยจะทำให้เกิดความมงคลในชีวิตของเราหันหน้าไปทิศทางใดก็เป็นที่ต้อนรับของผู้คนนั่นเองครับและบทที่สองที่อาจารย์อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ดวงตกหรือว่าดวงไม่ดีนั่นก็คือบทชินบัญชรครับหลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จากบทนี้นะครับเพราะว่าเป็นบทที่โด่งดังกันมานานมากแต่ก่อนอื่นอาจารย์จะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าชินบัญชรมาจากอะไร คำว่าชินเนี่ยมาจากพระพุทธเจ้า บัญชรแปลว่าเกราะป้องกันคุ้มครองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชินบัญชรเมื่อรวมกันแล้วจึงเป็นเกราะป้องกันคุ้มครองพระพุทธเจ้านั่นเอง นั่นหมายความว่าเวลาที่เราสวดบทนี้เราจะเหมือนกับมีเกราะป้องกันอันเป็นมงคล ป้องกันคุ้มครองคุ้มภัยให้เรา โดยในบทสวดตามความหมายที่เราจะได้เห็นและศึกษามาเราจะเห็นว่าในบทบทนี้เป็นการอัญเชิญ พระพุทธเจ้าทั้งหมด ยี่สิบแปด พระองค์ และอรหันตสาวกทั้งหมด แปดสิบ รูป มาสถิตในร่างกายของเรา มาสถิตในตัวเรา และทั้ง แปดสิบ รูปนั้นก็จะมีฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไป นั่นหมายความว่าเวลาที่เราสวดมนต์บทนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะมีสิ่งมงคลมาเป็นเกราะป้องกันคุ้มครองคุ้มภัยให้กับเรา เวลาที่เราจะไปทำงานไปใช้ชีวิตภารกิจประจำวันของเรา เราออกไปข้างนอกเราสามารถอุ่นใจได้เลยว่ามีสิ่งมงคลปกปักรักษาอำนวยอวยพรให้กับเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เราสวดมนต์บทนี้จะทำให้เราเนี่ยป้องกันจากศัตรูหมู่มารทั้งหลายได้เป็นอย่างดีเลยครับและอีกหนึ่งบทที่สำคัญสำหรับคนที่ดวงตกที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือบทมหาจักรพรรดินั่นเองครับ บทบทนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์เผลอไปได้ยินใน TikTok แล้วก็มีคนพูดว่าอย่าสวดมนต์บทมหาจักรพรรดินะ เพราะว่าจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรแรงกว่าเดิม เขาจะมาเอาคืนโน่นนี่นั่นหลายอย่าง แต่สำหรับอาจารย์อาจารย์อยากจะแนะนำแบบนี้ บทมหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นบทในการแผ่เมตตาไปให้กับคู่กรรมคู่เวรเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับ และการแผ่เมตตาอยู่บนพื้นฐานของหลักพรหมวิหารสี่ นั่นหมายความว่ายิ่งเราสวดยิ่งดีกับเรา แล้วก็ดีกับเจ้ากรรมนายเวรให้เขาเนี่ยเมตตาเรามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสวดได้เป็นประจำและนิยมสวดกันทั้งหมด เก้า จบนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแผ่เมตตาไปหาผู้คนนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้รับความเมตตากลับคืนมา เพราะฉะนั้นบทนี้จึงถือเป็นบทเมตตามหานิยมด้วย คนที่ทำงานเกี่ยวกับผู้คนพ่อค้าแม่ขาย หรืออยากให้ผู้คนเอ็นดู บทนี้สำคัญมาก ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ บทนี้ถือเป็นบทคาถาธาตุไฟ นั่นหมายความว่าไฟจะทำนำทางให้เราเนี่ยชีวิตมีปัญญาและก็มีแสงสว่างในชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตแล้วเรามืดมนเนี่ยบทคาถาบทนี้จะทำให้เราเกิดปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด และที่สำคัญหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองได้ครับ และต่อมาสำหรับคนที่ตอนนี้ดวงกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตกำลังงอกงาม และก็รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม บทที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะครับ จริงๆแล้วสามารถสวดได้ทุกคนนะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากมีสิ่งดีงาม สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต บทแรกที่อาจารย์อยากจะแนะนำนั่นก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่นเองนะครับ บทธรรมจักรเนี้ยสำคัญมากๆ เพราะว่าถือว่าเป็นปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ท่านได้โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และการปฐมเทศนาครั้งนั้นของพระองค์เนี่ยทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้สำเร็จอรหันต์ทันทีนะครับ โดยในบทบทนี้จะพูดถึงอริยสัจสี่แล้วก็มรรคมีองค์แปดด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเวลาที่เราขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าทำกิจการใหม่เปิดร้านใหม่เนี่ยเวลาที่พระไปเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยมักจะสวดมนต์บทนี้กันซะส่วนมาก เพราะว่าถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเริ่มต้นใหม่ด้วยความดีงามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนลองคิดดูนะ หากเราทุกคนได้สวดบทนี้ในทุกเช้าและเย็นของวัน นั่นหมายความว่าชีวิตของเราในทุกๆวันจะเริ่มต้นแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ และก็เป็นมงคลกับชีวิตเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบทนี้ส่วนตัวอาจารย์แล้วอาจารย์สวดเป็นประจำ และตั้งแต่อาจารย์สวดมาเนี่ยสิ่งดีงามสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตค่อนข้างดีมากๆ และที่สำคัญเนี่ยได้เห็นหนทางช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากิน และก็ในทุกช่องทางที่เราได้เลือกนั้นเป็นช่องทางที่ดีเกิดประโยชน์กับตนเองและก็ผู้อื่นด้วยครับและอีกหนึ่งบทสำหรับคนที่อยากมีชีวิตที่งอกงามเติบโตรุ่งเรืองที่อาจารย์อยากจะแนะนำนั่นก็คือบทปฏิจจสมุปบาทนั่นเองนะครับ บทนี้เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มของคนที่ปฏิบัติเนี่ยจะทราบดีแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่อาจารย์อยากจะแนะนำให้สวด ก่อนอื่นอาจารย์ต้องอธิบายก่อนว่าปฏิจจสมุปบาทนี่คืออะไร คำว่าปฏิจจะเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าอาศัยร่วมกัน นะครับ สมุปบาทเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าเกิดขึ้นร่วมกัน พอเอาสองคำนี้มารวมกันจึงทุกอย่างอาศัยกันแล้วจึงเกิดขึ้นร่วมกันนั่นเอง นั่นหมายความว่าบทนี้เป็นบทคำสอนของพระพุทธองค์ที่สอนให้เราได้รู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย หากเราทุกคนได้สวดบทนี้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนจะได้รับทันที นั่นก็คือสติครับ สติในการใช้ชีวิต แต่ทุกคนต้องสวดมนต์บทนี้พร้อมกับคำแปลให้เราทุกคนเข้าใจความหมายด้วยนะ เมื่อเราเข้าใจความหมายเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าชีวิตของเราทุกคนในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิต และผลรวมของชีวิตของเราในปัจจุบันนั้นล้วนเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยจากอดีตจากภพชาติที่ผ่านมา และเมื่อวานด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รู้แล้วเนี่ยเราจะได้มีสติมากยิ่งขึ้น เราจะกลายเป็นบุคคลที่สามารถสร้างเหตุปัจจัยในชีวิต เพื่อให้ชีวิตของเราได้รับผลปัจจัยที่เกิดขึ้นมาทีหลังได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น และได้ผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งบทบทนี้มีความสำคัญมากเนื่องจากว่าเป็นการรวมคำสอนทั้งหมดของพระพุทธองค์ไว้ และเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ทุกครั้งที่เรามีการสวดมนต์บทนี้เราจะถือว่าเป็นการสาธยายธรรม เมื่อเราสาธยายธรรมในบทนี้เสร็จเรียบร้อย เทวดาทุกชั้นฟ้าจะมารับฟังธรรมจากเรา และทุกครั้งที่เราสาธยายเสร็จ เทวดาเนี่ยท่านก็จะอำนวยอวยผลและก็ประทานพรให้กับเรา ทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความมงคล และเกิดสิ่งดีงามเกิดขึ้นในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ บททุกบทที่อาจารย์ได้แนะนำเราทุกคนไปเป็นบทที่หัวใจหลักและก็สำคัญในการสวดมนต์นะครับ ซึ่งอาจารย์ต้องอธิบายขยายความแบบนี้ก่อนว่า ในสมัยก่อนจะไม่มีคำว่าสวดมนต์ จะมีแค่คำว่าสาธยายธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยบททุกบทที่อาจารย์เอามาแนะนำจึงเป็นบทสาธยายธรรม เพื่อให้เกิดกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับเรา แต่ สิ่งที่สำคัญที่อาจารย์ต้องบอกเราทุกคนคือ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์เราจำเป็นต้องรู้ความหมาย จะทำให้เราเนี่ยอินกับคำสอนของพระพุทธองค์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และจะเกิดมงคลกับเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยนะครับ การสวดมนต์ทุกครั้งนำไปสู่ทำให้เราเกิดมีสติและมีสมาธิมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นหากเราสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย แล้วเรามีการเจริญสมาธิภาวนาต่อเนี่ยจะทำให้เรามีสมาธิและมีสติมากยิ่งขึ้น บุคคลที่มีสมาธิและมีสติในการใช้ชีวิต มักจะตัดสินใจทำทุกอย่างด้วยปัญญาเสมอ ขอให้บุญกุศลสถิตอยู่กับเราทุกคน และให้เราทุกคนเป็นบุคคลที่รู้แจ้งแทงตลอดชีวิตมีความราบรื่นนะครับ สาธุครับ